นี่ก็เป็นตู้เย็น Samsung inverter ขนาด 7.8 คิว รุ่น RT50K6235 รุ่น ตู้เย็นรุ่นนี้ก็จะแบ่งคอยล์เย็นเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือช่องฟรีซแล้วก็ช่องธรรมดานะครับ จะแยกกัน โดยการใช้สเต็ปวาล์วควบคุมนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเจอเดี๋ยวเย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับ เดี๋ยวบนเย็นล่างไม่เย็น เดี๋ยวล่างเย็นบนไม่เย็นนะครับ เราก็จะมาดูวิธีการวัดไฟนะครับ อันนี้ก็มีเพื่อนๆถามมาเยอะนะครับ ว่าจะมีการวัดไฟตู้เย็นยังไงนะครับ อันนี้เราก็หาก่อนนะครับกาวนะครับ กาวแล้วก็ไฟ 12 โวลต์นะครับ อันนี้ผมก็จะทำ mark ไว้อยู่นะครับ ที่เป็นวงสีแดงๆไว้นะครับ แล้วก็วัดดูนะครับ ไฟ 12 โวลต์มาไหม ไฟ 5 โวลต์มาไหม ถ้าไฟ 12 โวลต์ 5 โวลต์มานะครับ ส่วนใหญ่บอร์ดก็จะไม่มีปัญหานะครับ ถ้ามีปัญหาเราก็จะแก้ไขได้ลำบากแล้วนะครับผม ถ้าไฟ 5 โวลต์ 12 โวลต์ไม่มาก็เป็นพวกจ่ายไฟครับ เราก็ต้องไล่เช็คพวก IC ไดโอด คานะครับ พวก IC switching นะครับ ทีนี้เราก็มาวัดบอร์ดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณนะครับ ก็จะส่งไฟเลี้ยง 5 โวลต์มาให้บอร์ดอินเวอร์เตอร์ แล้วก็สัญญาณพันนะครับ แล้วมีสัญญาณ feedback กลับด้วย ไอตัวนี้ส่วนใหญ่ก็เสียเยอะนะครับผม ก็มีพวกคาเสื่อมนะครับ ไอตัวใหญ่ๆนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดของเพื่อนนะครับ cap เสื่อมหรือบางทีก็พวกมดเข้า หรือบางทีก็พวกซีเล็กๆเนี่ยครับ ก็เสื่อมเยอะก็มีนะครับ ก็อาการมันก็จะไม่สามารถเดินคอมเพรสเซอร์ได้นะ ทีนี้แล้วก็วัดไฟเลี้ยงนะครับ ว่าไฟ 5 โวลต์มาไหมนะครับ ก็คือวัดกาวกับวัดไฟ 5 โวลต์มันจะเขียนไว้บนบอร์ดอยู่นะครับว่า 5 โวลต์นะครับ อีกอันนึงก็มี RPM นะครับ ก็คือสัญญาณพันนะครับ ว่าสัญญาณพันส่งมาไหมนะครับ การวิเคราะห์เราก็ต้องวิเคราะห์ตั้งแต่ว่ามันมีบอร์ด A กับบอร์ด B หรือบอร์ดเล็กกับบอร์ดใหญ่นะครับ บอร์ดไหนเสีย ส่วนใหญ่จะเป็นบอร์ดเล็กนะครับ เสียบอร์ดใหญ่ไม่ค่อยเสียนะครับ เราก็ต้องวัดไฟเนี่ยแหละครับก่อนนะครับ ก็ถึงจะฟันธงได้นะครับ ถ้าบอร์ดใหญ่เสียส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกภาคจ่ายไฟนะครับ อย่างที่บอกนะครับ คือไฟ 5 โวลต์ต้องมา 12 โวลต์ต้องมานะครับ ไฟ 5 โวลต์ 12 โวลต์ไม่มานะครับ ก็อย่าไปวัดบอร์ดเล็กเลยนะครับ ให้จัดการบอร์ดใหญ่ก่อน ถ้าไฟ 12 โวลต์ 5 โวลต์มาก็ค่อยมาไว้ วัดบอร์ดเล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นขนาดเล็กลงมานะครับ ตู้นี้ก็ประมาณ 7-8 คิวนะครับ มันก็จะเขียนไว้บนบอร์ดเหมือนกันนะครับ ว่า 12 โวลต์แล้วก็ ground นะครับแล้วก็วัดดูนะครับว่าไฟ 12 โวลต์มาไหมนะครับ แล้วก็วัดดูนะครับ ทุกตำแหน่งนะครับ เนี่ยมันจะมี mark อยู่นะครับ 92 โวลต์ อันนี้ ไฟ 5 โวลต์มันจะ ไม่มีจ้ำขึ้นมานะครับ เราก็วัดจาก cap หรือว่าวัดจากขาเซ็นเซอร์เลยนะครับ มันก็จะบอกอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสงสัยก็ถามได้นะครับ ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ พวกการซ่อมพวกนี้นะครับ ต้องให้ช่างที่มีประสบการณ์นะครับ ไม่งั้นนะครับ มันจะลามนะครับ มันจะการช็อตนะครับ ถ้าเป็นระบบน้ำยาก็ พังนะครับ